สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็นะก็มาดูสรุปกลุ่ม V กันก่อนครับ เมื่อวานนี้ให้ไว้ สิบเอ็ด คู่นะครับ ชนะสูงแรก สี่ สูงเต็ม เจ็ด ฟรี สี่ ท้ายเกม สอง ตายไป หนึ่ง คู่นะครับ แล้วก็ไล่เรียงกันไปตามเวลาครับนะเช่นเคยนะครับ ก็คู่แรกบ่ายสามนะครับ คาวาซากิเนาะก็แม่โดนตบไปสักคว่ำเลยนะครับ คาบ้าน สี่สอง ครับ ก็ชนะสูงแรกสูงเต็มไปนะครับสำหรับบอลสดนะครับ แล้วก็ไล่เรียงมามาตายแมนซิตี้แมนซิตี้ใครๆก็คิดว่าถล่มครับเมื่อวานนี้กินทุกเจ้านะฮะ ออกมาหนึ่งประตูเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าหืดขึ้นคอเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้สเต็ปนะครับ สเต็ปก็เกือบแตกแล้วนะครับ ไปพลิกล็อกคู่ของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็ค่อนข้างที่มามั่นใจอยู่นะครับ ว่าน่าจะเอาชนะทางทางด้านเฮาซิตี้ออกไปได้อย่างน้อยก็ต้องยกนะครับเผลอ กลายเป็นแพ้ไปซะงั้นเลยนะครับ ส่วนคู่ที่วิเคราะห์ไว้เมื่อวานนี้นะครับ ทางด้านอินเตอร์มิลานพบกับแอตเลติโกมาดริดในเกมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านของอินเตอร์มิลานนะครับ สามารถเอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ทัศนะที่ให้ไว้นะครับ ต่ออินเตอร์มิลานครึ่งลูกแล้วก็นะครับสวนต่ำไปนะครับ ก็นะครับชนะทั้งราคาเต็งแล้วก็ราคาสกอร์นะครับ ก็ทำน่าจะทำกำไรไปได้สำหรับผู้ที่ติดตามเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้มีงานด่วนนิดนึงอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เลยทำคลิปแบบรวบรัดนะครับ <laughs> ส่วนวันนี้นะครับก็ยังอยู่กันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิมนะครับ เตะกันในเวลาตีสามนะครับ เป็นคู่ระหว่างปอร์โต้นะครับ พบกับทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ สถิติพบกัน ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับ เอาชนะไปได้ สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับก็สถิติถือว่าสูสีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าคู่นี้นะครับ พบกันครั้งหลังสุดก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบ นู่นเลยทีเดียวนะครับ ตอนนั้นก็เป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลสามารถนะครับ ขยี้ไปได้ถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ แต่ว่านั่นมัน สิบ กว่าปีมาแล้วนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะคาดคะเนอะไรได้กับในเกมปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับ เจ้าบ้านปอร์โต้ สี่ นัดหลังสุดนี่ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับ ออกสกอร์สูงไป สี่ นัด อ่า สาม นัด กี่นัดเนี่ย สาม นัด อ่า สาม นัดถูกนะครับ เพอเจอจริงๆครับก็ส่วนทางด้านอาร์เซนอลนะครับสี่นัดหลังสุดก็ชนะรวดเลยนะครับออกสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับเกมนี้เป็นรอบตัดเชือกนะครับก็น่าน่าจะต้องลุ้นกันดูนะครับว่าจะออกมา เป็นอย่างไรสำหรับ ราคานะครับราคาต่อรองนะครับ ทางด้านของนะครับราคาพูลเขาให้ไปทาง นะครับ อาร์เซนอลผู้มาเยือนนะครับมีโอกาสที่จะชนะสูงเลยนะครับจ่ายน้ำต่ำเพียงแค่ หนึ่งจุดหกเจ็ด เท่านั้น นะครับแล้วก็สูงเต็มเวลาอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า เป็นบอลสูตรอีกแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ แล้วก็เอเชียแฮนดิแคปนะครับตอนนี้ขยับไหลมาที่นะครับเป็นอาร์เซนอลต่อครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็สูงเต็มอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ ทางด้านราคาหน้าเว็บนะครับราคาหน้าเว็บก็ให้ทางด้านอาร์เซนอลนั้นต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็สูงเต็มเวลาอยู่ที่ สองจุดห้า แต่ให้น้ำพังฝั่งต่ำดีกว่านะครับภูเสมอเต็มเวลาอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้า นะครับแล้วก็ภูชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปด นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นบอลเข้าสูตรเหมือนกันสำหรับบอลสูตร ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ส่วนสูงแรกนะครับเปิดมาที่หนึ่งลูกน้ำ หนึ่งจุดเก้าเก้า เนาะ แล้วก็ ภูเสมอครึ่งแรกอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับ ราคาแบบนี้นะครับฟอร์มแบบนี้นะครับทางด้าน ของอาร์เซนอลและปอร์โต้นะครับก็เกมนี้ก็มองได้นะครับฟอร์มล่าสุดของอาร์เซนอลนั้นค่อนข้างจะดีกว่า นะครับ ก็ ในส่วนของครึ่งแรกจากราคานี้นะครับก็พอจะลุ้นได้สักหนึ่งประตูนะครับก็ต้องลองดูนะครับสิบห้านาทีผ่านเหมือนเดิมนะครับสิบห้านาทีผ่าน ก็ลงไม้แรกนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ไม้สองนะครับถ้าสำหรับท่านที่เข้ากะดึกหรือว่าทำงานดึกนะครับ ก็ จะมาลุ้นสูงแรกบอลสดก็นะครับตามนี้เลยนะฮะส่วนท่านที่ไม่ได้นอนดึกนะครับจะลงทุนล่วงหน้านะครับก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันอ่านใจเจ้านะครับ เจ้านั้นมองว่าทางด้านของอาร์เซนอลนั้นนะครับทีมเยือนจะมีหนึ่งประตูแน่นอนอยู่แล้วนะครับดูจากราคาต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับ จ่ายน้ำเพียงแค่ หนึ่งจุดหกเก้า เท่านั้นนะครับแล้วก็ไหลไปกินที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับก็หมายความว่าถ้าชนะเพียงลูกเดียวนะครับถ้าลงทุนที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็จะได้เพียงแค่ครึ่งหนึ่งของ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เท่านั้น นะครับ ก็ต้องไปลุ้นประตูที่สองกันดูนะครับสำหรับอาร์เซนอลส่วนสูงเต็มนะครับ สูงเต็มเจ้ามองว่าเกมนี้น่าจะมีนะครับสองประตูแน่ๆนะครับลุ้นประตูที่สามเอานะครับก็จะเห็นสังเกตราคา เปิดมาสูงเต็มสองก็มีนะครับสองลูกให้ราคาน้ำ หนึ่งจุดห้าสาม นะครับแล้วก็ไหลมากินที่ สองจุดสองห้า จนเปิดนะครับราคาเปิดไป สองจุดห้า แล้วนะครับ ซึ่งเขามองว่าเกมนี้อาจจะมีแค่สามประตูหรือน้อยกว่า นะครับก็เป็นไปได้แต่ว่าสำหรับฟอร์มแล้วผมเชื่อว่าเกมนี้นะครับ น่าจะมีสามประตูอย่างแน่นอนนะครับสำหรับราคาแนะนำลงทุนนะครับก็มองไปที่นะครับเต็งนะครับฝั่งเต็งนี่จะไปต่อ อาร์เซนอลนะครับขอน้ำเยอะนิดนึงนะครับเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลุ้นประตูที่สองเชื่อว่าน่าจะมี นะครับในส่วนของ สูงเต็มเวลานะครับก็ขอไปลุ้นที่ สองจุดห้า นะครับเชื่อว่านะครับทั้งคู่ต่างก็มีเกม เกมลุกที่ดีนะครับก็น่าจะนะครับสามารถทำประตูกันไปได้นะครับก็ คิดว่าเกมนี้น่าจะผ่านสามประตูนะครับสำหรับสูงเต็ม โอเค นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการวิเคราะห์นะครับฟุตบอลทีเด็ดทุกวันนะครับกับช่อง The Scoreboard นะครับกดติดตามไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ทักทายแอดมินเข้ามาได้นะครับมีค่าบริการรายเดือนนะครับสำหรับกลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็สนใจก็ทักทายแอดมินเข้ามาได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามในวันนี้ครับแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้สามารถ นะครับนำไปทำกำไรได้นะครับก็รบกวนนะครับติด กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์หรือจะชวนเพื่อนๆมาติดตามด้วยก็ได้นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับ